เรื่องสยองขวัญ พนักงานร้านที่ไม่มีชื่อ ผมเป็นนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ตอนกลางคืนในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง สาขานี้เปิด 24 ชั่วโมง แต่แปลกตรงที่ไม่มีพนักงานกลางคืนคนไหนอยู่ได้นาน พวกเขาลาออกหรือไม่ก็หายไปเฉยๆ เวรกะตี 2ในคืนหนึ่ง ผมได้รับเวรดึกแทนเพื่อน และได้ยินคำเตือนจากพี่คนหนึ่งที่ลาออกไปแล้วว่า อย่าไปคุยกับคนที่ไม่ใส่ป้ายชื่อ ตอนนั้นผมก็ขำในใจ ใครจะไม่ใส่ป้ายชื่อในยูนิฟอร์มพนักงานล่ะ ลูกค้าคนสุดท้าย เวลาประมาณตี 2กว่า ร้านเงียบสนิท มีลูกค้าเข้ามาคนเดียว เป็นผู้หญิงผมยาว สวมชุดคลุมสีซีด เธอเลือกน้ำขวดเดียว แล้วเดินมาจ่ายตรงเคาน์เตอร์ที่สอง ตรงนั้นมีพนักงานอีกคนยืนเงียบๆอยู่ เธอจ่ายเงิน แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะคะ พี่เขาไม่เคยพูดเลยสักคำ ผมงง เพราะทั้งร้านมีผมคนเดียว ป้ายชื่อที่ว่างเปล่า ผมหันไปมองที่เคาน์เตอร์นั้น และเห็นพนักงานอีกคนจริงๆ เขายืนนิ่ง หันหน้าเข้าหากล้องวงจรปิด ยูนิฟอร์มเหมือนกันเป๊ะ แต่ที่อกเสื้อไม่มีชื่อ ผมพยายามมองหน้าเขา แต่ผมยาวปิดเกือบหมด เหมือนเขาไม่เคยกระพริบตาเลย กล้องวงจรปิด ผมย้อนดูภาพกล้องหลังร้าน เวลาประมาณ 02.33 กล้องจับภาพพนักงานคนนั้น เดินทะลุประตูคลังสินค้าด้านหลัง โดยไม่มีเสียง ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่เงา แต่ในฟีดกล้องสดเขายังยืนอยู่ที่เดิม เหมือนกับว่ากล้องจับเวลาได้คลาดจากความจริง กระจกที่ไม่สะท้อน เช้าตรู่ผมไปหยิบของในห้องน้ำหลังร้าน ระหว่างล้างมือ ผมเห็นเขาเดินผ่านหน้ากระจก แต่เงาเขาไม่สะท้อน ชื่อในระบบ ผมแจ้งผู้จัดการเรื่องพนักงานไม่มีป้ายชื่อ ผู้จัดการทำหน้าฉงน แล้วบอกว่า เมื่อคืนคุณอยู่คนเดียวนี่ครับ เราไม่มีพนักงานกะดึกอีกคนนานแล้ว หมายเลขพนักงาน 000 ไม่มีอยู่ในระบบตั้งแต่ 7 ปีก่อนแล้วครับ เขาเสียชีวิตในร้านนี้ เพราะ เสียงผู้จัดการขาดหายไปกลางประโยค ไฟร้านกระพริบ และระบบ POS ก็ดับชั่วขณะ จากนั้นหน้าจอแสดงชื่อพนักงานล็อกอินขึ้นว่า ยินดีต้อนรับไม่มีชื่อ